สวัสดีครับพบกับเรา Hroyrang นะครับอ้าอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหมึงมึงเอามุกนี้มาใช้อีกเหรอเนี่ย
โบราณมากเลยนะ
เหี้ย แห่งคนโบราณเลย
<laughs> โอเคโอเค เราวันนี้นะเราจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือสามเรื่องราวนั่นคือพิธาเข้าหอการค้า
อ่า
แล้วก็รัฐบาลแห่งชาติ
อืม
อ่ะสุดท้ายอะไร
อ๋อคณะเปลี่ยนผ่าน
เออ
อ่าที่ว่านายกเขาบอกว่าเฮ้ยมึงโม่ตัวเนี่ยไปล้วงลูกละไอ้ข้าราชการอะไรเงี้ย
อ่ะโอเคโอเคอ่ะมาถึงอันนี้เลยพิธาเข้าหอการค้าหอการค้าเนี่ยเขาเป็นหอพักใช่ไหม
อ่า หอพักสตรีล้วนตุ้ย ไม่ใช่
อ๋อหยอกหยอกโอเค
แหม เอ้ยเขาคือที่รวมของคนที่เขาทำธุรกิจเนี่ยเขามารวมตัวกันเขาเรียกหอการค้า
โอเคสั้นๆเลย
อ่ะแต่แล้วเขาก็กังวลไงว่ารัฐบาลใหม่จะเป็นยังไง
เพราะว่าค่าแรงเท่าไหร่
ค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยคือโจทย์ที่เขาแบบงงอะไรอย่างงี้กูจะเอาจ่ายไหวหรือว่า
เอ้า
เดิมสามร้อยกว่า
ย้อนภาพกลับไปหน่อยพรรคพลังอะไรนะ
ทำไม
ที่ว่า สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันเขามีการหารือกันอย่างนี้ไหม
พรรคพลังประชารัฐ
อืม
ตอนนั้นสี่ร้อยยี่สิบห้าเขาเขาก็ไม่เห็นจะอึอะอะไรเลย
สี่ร้อยยี่สิบห้า
เออเขาเขาก็ไม่ไปพบไงเขาถึงเวลาเขาจะอะไรแล้วเขากะว่าเขาไม่ทำอยู่แล้วไง
อ๋อ
คอยใครถามมากเขาลบโพสต์ออกจำได้ป่ะ
จำได้ตอนนี้ไม่เจอแล้วนะหายไปแล้ว
ไม่เจอแล้วอ่ะคืออย่างนี้พอเขาไปพูดคุยเสร็จปุ๊บก็คุณพิธากับคุณไหมสิริกัญญาเนี่ยก็เข้าไปบอกว่าเออแบบนี้จะทำแบบนั้นแบบนี้สิ่งที่เขา กังวลมากเลยพอมันขึ้นค่าแรงเยอะแล้วต้นทุนจะสูงมันจะไปแพงค่าไอ้ต้นทุนสินค้าก็จะไปแพงอยู่ที่ไอ้ผู้บริโภคใช่ไหม
ครับ
ก็คือพวกเราเรานี่แหละ
อ่า
อ่ะคราวนี้ก็เลยอธิบายไปอธิบายมาก็มีบางคนพยายามตีข่าวนะข้างนอกตีข่าวว่า
ตีข่าว ใส่ไข่
เออว่า อ่อนประสบการณ์อย่างงู้นอย่างนี้แต่คนในหอการค้าเนี่ย เขากลับเข้าใจดี
อืม
คนที่พูดคุยอ่ะคนที่ไม่ได้พูดคุยมันงงมันก็ใส่ไฟไปแต่สำหรับคนที่พูดคุยเขารู้ว่าจะมีทางออกทางออกก็คือ
ทางเข้า
ทาง จุ้ย ทางทางออกก็คือทางรัฐบาลใหม่เนี่ยเขาก็จะมาชดเชยในด้านภาษีบ้างแล้วก็ไอ้ลดต้นทุนให้บ้างเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าเกี่ยวกับโรงงานในพวกนี้นะ
อ่า โอเคโอเค
เออทัดแสดงว่ามันจะมีการช่วยเหลือการช่วยเหลือตรงนี้ก็เลยจะมาชดเชยในส่วนที่จะเป็นค่าแรงให้กับแรงงานได้
ชดเชยในส่วนที่ขาดหายไปถูกไหม
อ่ามันจะเป็นความสมดุลที่เข้ามาไงต้นทุนพอตรงนี้เพิ่มไอ้ต้นทุนเกี่ยวกับค่าแรงเพิ่มแต่ว่าต้นทุนเกี่ยวกับอุปกรณ์ผลิตพวกไฟระบบไฟฟ้าอะไรก็จะถูกลงอย่างเงี้ย
อ่าแล้วค่าสติ๊กเกอร์ด้วย
วัตถุดิบจะถูกเลย ติ๊กเกอร์
ค่าสติ๊กเกอร์ไง
ฮะติ๊กเกอร์ต้องไปถามไอ้นู่นเลยวิโรจน์เดี๋ยวจะอธิบายให้อีกที
ว้าว ก็ เนี่ยมันเป็นซัพพลายเออร์ไงลุงฮะมันต้องมีอยู่แล้วแหละ
อ่า แต่คราวนี้มีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งทางหอการค้าเนี่ยที่เขาพูดคุยเนี่ยเขาคิดว่าทาง พรรคก้าวไกลคุณพิธาแล้วก็คุณไหมเนี่ยยังตอบไม่ชัดเจนคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
คือสิ่งที่คุณไหมแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาไปคุยแล้วก็ศึกษาขั้นต้นเนี่ยเกี่ยวกับไอ้ สี่ปีที่ผ่านมาเขาเป็นกรรมาธิการเกี่ยวกับระบบการเงินไง
อ่า
อ่าก็เลยมองเห็นว่าปัญหาเนี่ยที่มันมีเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่นายทุนปัญหามันอยู่ที่ค่าแรง
อืม อ่า
ใช่ป่ะแต่ส่วนรัฐบาลอื่นๆเนี่ยเขาจะเอาใจนายทุนแต่อันเนี้ยเขาต้องสร้างสมดุลระหว่างแรงงานกับนายทุน
อ๋อ
พอคนที่ได้รับการเอาใจใส่มากๆแล้วต้องมาสร้างสมดุลเขาก็รู้สึกว่าเขาสูญเสียก็เลยตรงนี้ต้องพูดคุยกันให้มากขึ้น
อ่า อ่า
นั่นไงก็เลยต้องเกิดการทำความเข้าใจซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเขาเข้าใจตรงกันกับทางพรรคก้าวไกลตรงนี้ก็ จบไปในระดับหนึ่งใช่ป่ะแต่ว่าดราม่าข้างนอกอ่อนหัดไม่รู้เรื่อง
รู้แต่ทฤษฎี
อ่า
เคยลงมือปฏิบัติจริงหรือเปล่า เช็ดเจ็บ
อ่าสุดท้ายแล้วมันมาถึงคำว่าเคยปฏิบัติจริงหรือเปล่าอายุน้อยตรงนี้ร้อยร้อยล้าน
ร้อยล้าน <laughs> แกไม่มันก็มี
คือ มันมันมาตกอยู่ตรงเนี้ยอยู่อย่างเดียวก็ที่เหลือก็ต้องไปพิสูจน์เอาเองแล้วกันใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วคนที่อายุน้อยมันทำความสำเร็จทั่วโลกอ่ะมันมีเยอะแยะใช่ไหมแต่คราวนี้
อ่ะ ใช่ไหม
เขาไม่สามารถยังไงเขาก็ไม่สามารถจะอายุเยอะกว่านี้เอาไงเอาง่ายๆเขาพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ไง
อ่าโอเคหัวข้อสองต่อเลยไหม
อ่ะ รัฐบาลแห่งชาติ
ชาตินี้
ชาติหน้า
อ่าว่ากันไป
คือพรรคการเมืองไหนที่มีคำว่าชาติอ่ะอันนั้นแหละเขาจะเข้าไปช่วยเหลือ
เฮ้ยเอาจริงดิ
รวมอะไร
รวมไทยสร้างชาติ
เห็นไหมก็คือแห่งชาติ
แล้วประชาชาติอ่ะ
พลังประชารัฐอันนี้ไม่ไม่มีชาติว่ะเขาไม่ช่วยแน่ๆเลย
แล้วแล้วแล้วประชาชาติอ่ะของท่านมูฮัมหมัดนอมทา
เขาก็คงช่วยเหมือนกัน
<laughs> ว่ากันไปว่ากันไปไม่หรอกที่ว่าเรายกรัฐบาลแห่งชาติมาเนี่ยนะเพราะว่ามีสวคนหนึ่งเขามีการพูดถึงเรื่องนี้
นะ อ่า
ไว้ว่ายังไงลุง
คุณจะเด็ดไงเขาบอกว่าประเทศชาติกำลังจะมีปัญหา
นะเขาว่า
เรื่องการปกครองก็เลยเขาเลยต้องตั้งรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมา
ฮะ เออ
คือเออคือหลายคนก็บอกไอ้เหี้ยรู้จะเลือกตั้งไปทำ ทำแปะอะไรวะ
เลือกตั้งทำไมแล้วก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งเขาออกมาพูดด้วยนะอาจารย์ทางกฎหมายอาจารย์วิษณุอ่ะที่เขาเอาพระเทปแปะตาผมจำได้อยู่
เออ
<laughs> ช่วงเนื้อ
เขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าไอ้นี่นะเลือกตั้งใหม่ถ้าเกิดว่า
แฮมนี่คืออะไรมึง
แฮมนี่คือจะเลือกตั้งใหม่ไง ไอ้สำหรับเขตของพรรคก้าวไกลที่ได้อ่ะ
อันนี้รัฐบาลแห่งชาติแล้วแล้วมึงมึงไปถึงพรรคก้าวไกลอันนี้ยังไง อ๋อ บอกให้เลย
มันต่อเนื่องไงมันต่อเนื่องกัน
รัฐบาลแห่งชาติคือคำตอบส่วนการเลือกตั้งใหม่อ่ะคือคำถาม
เออเออเออ
แต่คำตอบแม่งมาก่อนคำถามอันนี้แปลว่าอะไร
เออใช่ไหม
คำตอบมาก่อนคำถามแปลว่าอะไร แปลว่ามึงวางแผนกันไว้แล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ยอมไหม
พอดี
ยอมไหมมันมันมันวางแผนกันไว้แล้วยอมไหมยอมไหม
เพราะว่าอาจารย์วิษณุเขาบอกว่าไงว่ามันจะต้องเป็นอะไรนะครับต้องเป็นการเลือกตั้งใหม่
คือเขาบอกว่าพิธาเนี่ยโดนสอยเรื่องหุ้นโดนสอยเรื่องหุ้นแล้วแม่งย้อนหลังไปด้วย
อ่า
พอย้อนหลังไปเสร็จปุ๊บก็เลยมีปัญหาเรื่องเซ็นสส ใช่ป่ะเซ็นอนุมัติให้สสลงเท่ากับสสทั้งหมดของพรรคก้าวไกลทั้งปาร์ตี้ลิสต์ทั้งอะไรหลุดทั้งยวง
เออ
จงกระเบงทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนหลุดหมดเสร็จแล้วบางคนก็วิจารณ์วิเคราะห์ว่าเอ่อ
อ่าฮะ
ร้อยร้อยสิบสองเขตนั่นน่ะหนึ่งหนึ่งสองจะต้องเลือกตั้งใหม่อยู่แล้ว
อืม
แต่บางคนก็บอกว่าแล้วปาร์ตี้ลิสต์จะทำยังไง หรือว่าต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งหมด มันจะมีสองทฤษฎีทฤษฎีคือเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดอีกทฤษฎีหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แค่เลือกตั้งเขตเฉยๆส่วนไอ้ ปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคก้าวไกลเนี่ย ให้พรรคการเมืองที่เหลืออยู่เนี่ยเอาไปแบ่งกันตามใจเหมือนแบ่งขนมกินอ่ะ
แล้วแล้วที่ว่าเราเลือกตั้งกันมา
ทิ้ง
อ๋องั้นเลย
คะแนนเสียงของพวกคนสิบสี่ล้านคนนั่นคือไม่มีความหมาย
ไม่ถึงยี่สิบไม่ผมไปดูทุกช่องแล้ว
ยัง ไม่ถึงยี่
เลยมีอยู่ช่องนึงเขาพูดไว้ดีมากเลยนะลุง
ช่องที่อยู่ข้างบนใช่ไหมเป็นข่าวใหม่ที่อยู่ข้างบนใช่ไหม
อ่าใช่ข่าวใหม่อยู่ข้างบนแปลภาษาอังกฤษท็อปนิว
เออใช่ป่ะ มึงจะกูมึงพูดไปเลย
เออเขาพูดไว้ดีมากเลยนะลุง
พูดว่าไง
เขาพูดไว้ว่าการเลือกตั้งนี่นะคือสวอะไรอะผมฟังที่เขาพูดนะผมรู้สึกเหมือนผมโดนล้างสมองเลยนะลุง
ไหนเกียงยัง ว่าแล้วศึกเผลอไปดูอย่าเผลอไปดูนะแม่ง
เคิร์มนะเคิร์มเคิร์ม หรือไม่ก็ไปดูอะไรแล้วแปะทอล์กอ่ะ
หัวสมองกวงเลย เออนั่นแหละอ้าวยังไงต่อ
โอเคโอเคพอไปฟังเขาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยการเลือกตั้งนี่นะอาจจะได้เลือกตั้งใหม่
อ่า อ่า
การเลือกตั้งนี่นะมันจะต้องมีความบริสุทธิ์มากกว่านี้
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าบริสุทธิ์นี่มันหมายถึงอะคืออะไร
อ่ะ เขาก็เลยเกิดรัฐบาลแห่งชาติ
ใช่
ใช่ไหม
ผุดความคิดขึ้นมาไงแต่ว่ามีคนก็ถามเขานะคุณสรยุทธ์ก็ถามใช่ไหม
เออ ถามว่า
มันเข้าขั้นวิกฤตแล้วหรือยัง
ก็ยังไม่ถึงเราเตรียมการไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีวิกฤต
อันนั้นคือคำตอบ
เออรู้ด้วยว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินมาว่ายังไง
สุดยอดอะ
เออออกมา หลายๆทิศหลายๆทางเลยโอ้โหจะเริ่มพอเกิดรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาเนี่ย ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก มันเป็นอีเวนต์
ขอเป็นอีเวนต์นะ
เขาเรียกว่าคอนเทนต์
คอนเทนต์โอเคโอเค
รัฐบาลแห่งชาติครั้งนี้เป็นคอนเทนต์แต่มันมีประโยคเด็ดซึ่งไอ้คุณสรยุทธ์กับสิทธาเขาถามใช่ไหม
สิทธาอะไรครับสิทธาเทวารี
เออสิทธาธิวลีไม่ใช่สิทธาเบี้ยกำเนิด
โอเค
เออเขาเขาถามว่าไงวะที่เขาบอกว่าทนอีกหน่อยไม่ได้เหรอเขาถามว่าไงวะ
เออเขาถามว่า <coughs> เออคุณจะหมดวาระอยู่แล้วทำไมคุณถึงไม่ไม่งดไม่งดเสียงตัวเองหรือไม่ออกไปเลย
อ๋อใช่เขาบอกว่าจะตั้งรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยทำยังไงรู้ไหมให้ละเว้นไอ้รัฐธรรมนูญบางมาตราสิทธาธิวารีก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็เว้นละเว้นมาตราเดียวเลยไม่ต้องละเว้นมาตราอื่นสองเจ็ดสองคืออะไรสวไม่ต้องเลือกนายกไงให้เขาเลือกกันเองก็ได้รัฐบาลของประชาชนแล้ว
เออ ถูกต้อง
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้มันจะวุ่นวายเอ้าทำยังไงถึงวุ่นวายอ่ะก็ประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกไง
ก็ประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกไง
เอางั้นเลยเหรอ
อ๋อกูพูดเองเขาไม่ได้พูด
อ๋อแล้วไป
เออเสร็จแล้วเขาก็บอกไม่ได้ไม่ได้อ้าวแล้วเขาก็เลยถามว่าเลือกตั้งทำไมอ่ะอย่างนั้นเลือกตั้งมาทำไมอ๋อการเลือกตั้งมาไม่สูญเปล่า
แม่
เลือกตั้งมาเพื่อเอาหัวกะทิมาเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
แล้วพอจะได้หัวกะทิทำยังไง
หัวกะทิเดี๋ยวสวเลือกอีกทีนึงหัวกะทิของพวกมึงคือหัวกะทิของพวกกู
อ๋อแล้วแล้วนี่บ้านเมืองจะเป็นยังไงต่อไปลุง
ก็เป็นของสวกับของประยุทธ์ไง
อ๋อสรุปแล้วนี่เขาตอบแทนกันเองใช่ไหมอย่างที่เขาพูดออกรายการในใน
ก็ประยุทธ์เขาเป็นแคนดิเดตของพรรคอะไร
อ๋อพัก
รวมไทยสร้างชาตินั่นแหละเพื่อประเทศชาติ
ต้องพูดเหมือนเขาไหมเขาเป็นคนทำคลอดเป็นคนเช็ดเนื้อเช็ดตัว
อ่าโอเคพอมันถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็เลยไอ้สิทธาก็เลยบอกเฮ้ยแบบนี้ พวกคุณพอให้พอบอกให้พวกคุณออกไปใช่ไหมแก้รัฐธรรมนูญมาตราเดียวก็บอกแหมอดทนกันหน่อยไม่ได้เหรอใช่ไหมคำนี้ใช่ไหม
เอาว่ารีเด็ดเลยเนี่ยตอนนี้ผมเห็นแล้วเนี่ยเป็นมีมอยู่ใน เฟซบุ๊ก เลยเนี่ยอดทนกันหน่อยไม่ได้เลยไงผมอยู่แค่ปีเดียวอ่ะอีกแค่ปีเดียวแล้วคุณก็ไปเลิกกันใหม่
เออ เออแล้วเขาบอกว่าเขามาเป็นสสเนี่ยเขาเสียสละนะเขาต้องเว้นเว้นวรรคทางการเมืองอะสองปีนะหลังจากนี้เสร็จแล้วก็เป็นสสไม่ได้เลยอีกยี่สิบปีเนี่ยเขาอะเป็นผู้สูญเสียแล้วเสียสละให้กับประเทศชาติเนี่ยมากแค่ไหน
เราต้องตอบว่าเป็นบุญคุณใช่ไหม
เราต้องตอบแทนบุญคุณเขา
โอ้ my god ขอบคุณนะท่าน
เข้าใจป่ะเขาเป็นสสมาสี่ปีเงินเดือนเนี่ยสสแสนกว่าบาท
ขอบคุณนะ
เสร็จแล้วก็ค่ากรรมาธิการนู่นนั่นนี่อีก
ผมเลยอย่าง
สองสามแสน
ชอบเลย
อ่ะแล้วมึงจะหาอะไรในโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อผมหาคำพูดไงคำพูด
อ่ะ
แล้วก็มีคนหนึ่งเขาโผล่เข้ามาพอดีเลย
ใครอ่ะ
สวเกียรติศักดิ์
สวกิติศักดิ์
อ๋อกิตติศักดิ์
เออเขาพูดว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่านักการเมืองอ่ะ
เขาพูดว่าไง
พูดจริงทุกอย่างยุพูดได้ทุกอย่างยกเว้นความจริง
อ่า
ใช่ไหมเสร็จแล้ว
พูดเสร็จปั๊บมีคนถามเลย
บอกเออผมไม่ใช่นักการเมืองผมไม่ได้กินเงินเดือนรัฐบาล
มองมองไปที่ใครมองมองไปที่สรยุทธ์ก่อน
เออ เออมองไปที่สรยุทธ์ เออแล้วก็ถามต่อไงว่าเฮ้ยยังไงกันแน่ใช่ไหม
ใช่
สรยุทธ์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมไม่ใช่นักการเมือง
อ่า
ใช่ป่ะแล้วใครเป็นนักการเมืองอ่ะไอ้กิติศักดิ์ก็บอกอ้าวใครวะที่กินเงินเดือน
แล้วสิทธาธิวารีเขาเป็นนักการเมืองไหม
บอก ผมไม่ได้เป็นไงเขาบอกไงเพราะว่า
เป็นว่าที่เฉย
อ่าผมเป็นคนผมสอบก็ไม่ได้ด้วยใช่ป่ะเขาก็เลยบอกว่าผมไม่ได้กินเงินเดือนรัฐบาล ใช่ไหมก็เหลือใครอ่ะหันซ้ายหันขวากิติศักดิ์นั่งอยู่กลางเลยถามสรยุทธ์บอกผมสวเป็นนักการเมืองไหมสรยุทธ์บอกเป็นสิ ไอ้ห่าแม่งหมายถึงตัวเองนะฮะพอถึงคนอื่นเนี่ยบอกว่านะ เวลาสวจะตัดสินคนไอ้พิธานะยังไม่ยังไม่รู้ว่าผิดถูกหรือถูกนะสวบอกว่าคุณไม่มีคุณสมบัติ
ใช่ อ่า
ใช่ป่ะเขาจะบอกว่าคุณจะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ใช่ อ่า
ใช่ป่ะยังไม่รู้เลยจะแก้ออกมายังไงมึงก็ตัดสินเขาแล้วใช่ป่ะแต่ถึงเวลาตัวเองก็บอกว่า
ใช่
อ้าวแล้วคุณน่ะมีคดีอยู่เนี่ยใช่ป่ะ
อ่า
เขาบอกว่าคดียังไม่สิ้นสุดยังเอามานับไม่ได้อ้าวโทษของตัวเองไม่มีข้อแม้ได้
ใช่ไหม
เขาคือสวคือเทพแห่งการ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้คุณสรยุทธ์เขาบอกแล้วไงเขาไม่เขาไม่เดี๋ยวเขาไปโหนกระแสต่อเดี๋ยวเราเข้าไปตามดู เผื่อจะพูดต่อไหม ก็ไม่รู้ใช่ไหมจะพูดต่อหรือเปล่า
คือสำหรับเขาเนี่ยถ้ายังไม่ตัดสินไม่ผิดแต่สำหรับถ้าเป็นพิธาหรือพรรคก้าวไกลอ่ะแค่แค่ได้กิน
โอเค ก็ผิดตั้งแต่เห็นหน้า
ใครใครมาบอกว่ามึงผิดตัดสินไม่ตัดสินมึงผิดหมด
แย่งอากาศหายใจ อ๋อ
แล้วรัฐบาลแห่งชาติ
ครับผม
ต้นกำเนิดมันก็มา เพื่ออะไรสรยุทธ์ก็มีถามเขาก็อึกอักอึกอัก
นี่ถามถามคุณจะเด็ดใช่ไหม
เพื่อทั้งเจเด็ดทั้งกิติศักดิ์รัฐบาลแห่งชาตินี่ขึ้นมาเพื่อประยุทธ์เป็นนายก
อ๋อ
คือแล้วก็เพื่อมาขัดขวางไม่ให้พิธาและพรรคก้าวไกล ได้เข้าสู่สภา
จะอยู่ต่ออีกเหรอ
เขาจะอยู่ต่อแน่นอน ใช่ป่ะ
อย่างที่อย่างที่เขาพูดเลยนะ นี่ ตามนโยบายพรรคเลย
ทำไม
อยู่แล้วอยู่ต่ออยู่อีก
เออเขาแน่นอนไงเพราะว่าอะไรเขาวางกลกลเกมของเขาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นมาโดยไร้ความหมาย
อ่ะ
มันขึ้นมารองรับรองรับอะไรรองรับเมื่อ พรรคก้าวไกล ถูกเด็ดหัวเด็ดหัวไม่พอแม่งเด็ดกิ่งใบเลย <laughs> มี
ถอนมาทั้งต้นอ่ะ
ถอนทั้งต้นใช่ป่ะเขากล่าวว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกตัดสิทธิ์จริงๆแล้วลามไปถึง สสในพรรคนี่หลุดออกหมดต้องเลือกตั้งใหม่
เพราะว่าอะไรทำไมมันถึงลามไปถึงสสในพรรคคน
ก็ที่ว่าไอ้ที่ว่าพิธาเขาถูก
ลา
ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเสร็จเรื่องหุ้นไอทีวีแล้วมันก็โยงไปถึงเรื่องเซ็นชื่อในการสมัครสส
อ๋อเซ็นชื่อ โอเคโอเค
ใช่ป่ะ อันนั้นก็ไปอีกเปาะหนึ่งอันนั้นจะมีสองทางทางหนึ่งคือไอ้พิธาหลุดหลุดไปแค่คนเดียว พรรคยังอยู่ครบหมด
กับ
แต่ถ้าเขาเล่นอย่างนี้เขาบอกว่าไหนๆกูก็โดนด่าทีเดียวแล้วเล่นแรงเลยเล่นแรงคือเลือกตั้งใหม่สสปาร์ตี้ลิสต์หลุดใช่ป่ะมีอยู่สองโจทย์และอีกข้อหนึ่งที่จะคุยกันอยู่ที่ที่เขาบอกว่าคณะเปลี่ยนผ่าน
อ๋อ
นักข่าวไปถามนายกเนี่ยคณะเปลี่ยนผ่านเนี่ยนายกมีความเห็นว่ายังไงที่เขาไปพบกับไอ้สภาอุตสาหกรรมหอการค้าแล้วก็หน่วยราชการอื่นๆ
เฉาก๊วยที่หนึ่งครับ
เดี๋ยว ไอ้ฮา
อะไรต่อลุง
อะไรนะ
คณะเปลี่ยนผ่านแล้วอะไรต่อนะ
ไอ้เหี้ยจับกล้วยมาแทรกเออ
ได้ยินเสียงพิษไง
เขาถามถามไงแล้วมีความเห็นยังไงบอกว่าอย่างนี้ไม่ถูกนะไปล้วงลูกข้าราชการใช่ป่ะ
อ่า
ข้าราชการเนี่ยเขาใช้คำนี้นะแบบมันมีความสำคัญมากเลยนะ
มีนัยยะแน่ๆคนของผม
คนของผม เขาเขาพูดถึงข้าราชการเขาใช้คำว่าคนของผม
ว่า
แล้วก็ผมสอบถามแล้วคนของผมบอกว่าไม่เคยติดต่อไปขอพูดคุยกับพรรคก้าวไกลหรือคณะรัฐบาล
อ้าว
ใหม่ชุดนี้
ก็ถูกนะเนี่ย
ครับ
ถูก ลุงตู่พูดถูก
ถูกเลย ถูกยังไง
ก็คนของเขาจะไม่ขอไงแต่คนอื่นที่ไม่ใช่ของเขาเขาขอไง
<laughs> แต่เขารวมหมายถึงข้าราชการทั้งหมดคือคนของเขา
อ๋อ
เออมันมีอยู่สองนัยยะคือไอ้ ไม่มีใครขอร้องพิธาไปจริงแล้วพิธาไปขอเองแต่
อ่ะนั่นหนึ่ง แต่ดูจากเหตุการณ์ทั้งหมด
มันก็ แต่มันมีอีกนัยยะหนึ่งก็คือ อาจจะมีการพูดคุยกันแล้วเขาก็อยากจะมาเตรียมแนวทางซึ่งกันและกัน
แลกเปลี่ยนแนวคิด
เออใช่ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งนี้รัฐบาลที่เคยทำมาในประเทศไทยนะมีรัฐบาลพรรคไทยรักไทย
เฮ้ยมีจริงเปล่าเขามิวบอกว่านี่ต่างประเทศไม่มีแบบนี้เลยนะ
ต่างประเทศมีของรัฐบาลไทยก็มี
ไม่มี
โอ้โห สมัยพรรคไทยรักไทยเคยมี
อ๋อ
เคยมีคือเขาก็เตรียมพร้อมไง
อังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาเนี่ยมีไหม
เออแต่ครั้นี้เขา
มีไหมมีไหม
ฮะ
คณะเปลี่ยนผ่านอย่างเงี้ยมีไหม
มีเขาไม่ได้เชื่อชื่อไม่เหมือนแต่ว่าการทำงานเหมือนกันคือเขา
อ๋อ
เลือกตั้งมาเสร็จปุ๊บระหว่างรอเขาก็ดำเนินการว่าไปพูดคุยอะไรเพราะเวลาอนุมัติกกตอนุมัติปุ๊บเขาได้ทำงานได้เลยในความจริงมันคืออย่างนี้
โอเค
ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดจะมองหาเรื่องก็คือ มึงยังไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนเลยใช่ไหมแล้วมึงทำงี้ได้ไงอ้าวถามตรงนี้ถ้าพูดตรงนี้นะว่ามึงไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนเลยมึงทำได้ไงอ้าวแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาจะไม่เป็นรัฐบาลมึงเตรียมแผนอะไรไว้
โอ
ใช่ป่ะอันนี้ยกตัวอย่างก่อนว่าคนที่เคยทำเนี่ยคือพรรคไทยรักไทยตอน
้ อืม
พิษณุเครืองเครืองามเขาพูดให้กับนักข่าวฟังเลยบอกว่าเคยมีคนทำอย่างนี้คือพรรคไทยรักไทยเขาตอนนั้นอ่ะเขา
อืม
รวมคะแนนเสียงอ่ะได้ได้เยอะ แล้วเขาเป็นรัฐบาลแน่นอนเพราะว่าคำว่าแน่นอนคือมันไม่มีไอ้สวมามาทำให้วุ่นวายแบบนี้ไงมันพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บรวมคะแนนได้เกินครึ่งเขาก็จัดตั้งรัฐบาลมันก็ได้แน่นอนทุกพรรคการเมืองอ่ะมีครั้งครั้งเดียวได้สามร้อย
อืม อ๋อ
ได้สามร้อยสิบเสียงแล้วยังเป็นอะไรไม่ได้เนี่ย
อ๋อก็ก็เขาบอกแล้วไงว่าคุณพันชัย
ก็ก็เพราะว่าสวเออวด
คุณพันชัยเขียนไว้แล้วนี่
ฮะ
คุณพันชัยเขียนลงไปในรัฐธรรมนูญแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ แล้วไอ้ตรงเนี้ยแล้วก็สวทุกคนนะบอกพอเรามาบอกว่าเอ้ยสวมาแกมาจำเลือกนายกได้ไงอ่ะแกไม่ได้ถูกเลือกมาจากประชาชน
เออแล้วสวเขาบอกว่ามาจากประชามติยี่สิบล้านคนผมจะผมสงสัยตรงเนี้ยประชามติเนี่ยเขาให้โหวตยังไง
เออ มันเป็นคำถามพ่วงอันดับแรกเลยนะมึงเป็นไส้ติ่งเวลาเขาจะโหวตเนี่ยเขาโหวตรัฐธรรมนูญแล้วมึงก็ห้อยมาแม่งก็ตามไป
เย่
อันดับแรกมันเหมือนมึงจะเลือกแมวตัวหนึ่งอ่ะแล้วไอเนี่ยมันคือหางแมวแต่ว่ามึงเลือกมึงเลือกตัวแมวมึงดูหน้าแมวใช่ไหมมึงเลือกไปหางแม่งก็ไปด้วย
ครับ
แล้วมึงก็บอกว่ามึงหางเนี่ยมาจากประชามติ
อ๋อ แล้วไอ้ประชามติยี่สิบล้าน
อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคำถามพ่วงที่มันมีมันคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรอาคำถามพ่วง
มันคำถามพ่วงเนี่ยมันบอกว่า ภายในห้าปีหลังจากนี้ห้าปี
ห้าปี
อ่าจะมีการเลือกตั้งนายกภายในสภามึงถามแค่นี้ประชาชนทั่วไปก็อ๋อนายกในสภาเออแล้วก็เคยเลือกนายกในสภาก็ช่างแม่งเลือกไปเลย
อืม อืม
ถ้ามึงถามว่าให้สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาเลือกนายกในสภามึงถามอย่างนี้นะแล้วมีคนเลือกมึงอีกนะ
อืม
กูจะยอมกราบมึงเลย
โอ้โห
ซึ่งมันไม่ใช่ไงแล้วมึงก็มา ติศรีธนญชัยใช่ป่ะเออ
ยุคนี้ก็แบบนี้ไงลุงใครๆก็
นั่นแหละถ้าเกิดว่าอันดับแรกหอการค้าเขาก็คุยลุล่วงกันด้วยดีเหลือสิ่งที่จะต้องคุยกันในไตรภาคีอีกทีหนึ่งตอนเป็นรัฐบาลใช่ไหมและรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยก็คือคำตอบมันมาก่อนคำถาม
อ่ะ ครับ คำตอบของเรื่องนี้มาก่อนคำถามที่จะเกิดขึ้น
เออมันชงให้วุ่นวายไงพอวุ่นวายพอสร้างความวุ่นวายเสร็จปุ๊บ
อ่า ฮะ นี่มันชงแล้วมันทำประธานอีกรอบนึงเด้อ ถึงเตรียมตัวนั้นเลยเหรอ
มันเตรียมตัวไว้อ่ะเสร็จแล้วก็ไอ้เรื่องคณะเปลี่ยนผ่านเนี่ยเขามีอยู่แล้วใช่ไหมก็แค่ทำจริงๆแล้วก็คือเขาจะเตรียมความพร้อมในการบริหารไปเลยเพราะว่ายิ่งล่าช้าไปวันหนึ่งใช่ไหมธุรกิจเศรษฐกิจของประเทศชาติมันก็เสียหายนะ
อ่ะพวกกกตเขาไม่รู้เหรอ
กกต เขาไม่รู้
ศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่รู้เหรอ
เขาไม่รู้เพราะเขาได้เงินเดือนประจำแบบไม่ต้องคิดอะไรไงถ้าเกิดเป็นคนทำธุรกิจมันจะรู้ว่าเสียเวลาไปจะขาดทุนพวกเขาเสียเวลาอีกกี่ปีมันก็ไม่ขาดทุนเป็นโควิดพวกเขาเคยรู้สึกอะไรไหม
อ๋อ ไม่
เพราะเขาได้เงินเดือนทุกอย่างพร้อมโอเคยังแย่งครบแปดนาทียังวะ เอาเลยแล้วพอแล้วแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่